7 โมงแล้ว ไปเรียนกันเราจะพาไปดูนะว่าคณะเราเรียนอะไรบ้าง วันนี้นะ แต่หลายๆวันก็เรียนหลายอย่างอยู่นี่เป็นทางไปคณะนะ
เราผ่านวิธี
อย่างนี้ ลงไปเรื่อยๆนี่ทางเข้านะคะ ทางเข้าจะมีป้ายจุฬาแบบนี้ ก็เดินเข้าไปเรื่อยๆเลย ถึงแล้วอันนี้จะเป็นตึกเรียนนะ เราจะเรียนที่จุฬาพัฒน์13เอ้ยจุฬาพัฒน์14ไปใกล้กันมาก พาทุกคนมาดูนะว่าเราเรียนอะไรกันบ้าง
อันนี้นะคะเรามามหาวิทยาลัยเป็นครั้งแรก ก่อนอื่นก็คือเขาจะให้ตรวจ ATK ก่อนค่ะถึงจะเข้าได้ แล้วก็ได้รับวัคซีนตามที่มหาลัยกำหนดนะคะ
เป็นทางเข้า
วิชาแรกนะคะ พวกเราจะชอบเรียกสั้นๆว่าวิชาฮีมาค่ะ ก็จะเรียนเกี่ยวกับเลือดเลย ปี 4 ก็จะเรียนเกี่ยวกับโรคลิวคีเมียนะคะ แล้วก็การแข็งตัวของเลือดค่ะ
นี่ห้องก็จะประมาณนี้ นี่จะเซ็นชื่อเข้าแลบใส่ถุงมือตรงนี้ เรียบร้อยเสร็จแล้ว
Pathway แล้วก็มารวมกันเป็น common pathway เพื่อเปลี่ยนไฟบริโนเจนให้กลายเป็นไฟบริน
วันนี้นะคะเราก็จะสลับกับเพื่อนเจาะเลือดกันค่ะ แล้วก็นำเลือดที่ได้เนี่ยไปทำแลบค่ะ แลบวันนี้ก็จะมีเป็นแลบเกี่ยวกับ coagulation ค่ะ ดูว่าแบบเลือดของเราเนี่ยแข็งตัวปกติไหมค่ะ
นี่ทุกคนปัดมาแล้วได้แบบนี้ นี่ทุกคนพอเสร็จแล้วก็ต้องมาล้างที่อ่างนะ เราต้องล้างก่อนล้างล้างล้าง
วิชานี้ก็มีชื่อย่อเหมือนกันค่ะ ก็คือชื่อ Blood Bank นั่นเองค่ะ ก็ตามชื่อเลยค่ะ ธนาคารเลือดก็จะเรียนเกี่ยวกับ เลือดค่ะ เรียนเกี่ยวกับว่า cross match ผู้ป่วย การให้เลือดผู้ป่วยประมาณนี้ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นตู้เก็บเลือดนะคะ ตู้ใส่ นี่เป็นตู้เก็บน้ำยา ทุกคนวันนี้เราก็มาทำแลบเลือดนะ จะมีนี่
วิชา Clin Micro นะคะ ถือว่าเป็นวิชาที่หินที่สุดตั้งแต่เคยเรียนมาเลยค่ะ ก็คือ เราจะมีเชื้อให้ลงนะคะ แล้วก็ลงไปทำเพจนี้เลย แต่เราก็จะไม่รู้ว่าเป็นเชื้ออะไรนะคะ แล้วเราก็จะมาทำการ identify ด้วยการนำไปเพาะเสร็จแล้วก็จากนั้น 24 ชั่วโมงก็จะนำมาลง biochem จากนั้นนะคะจะบ่มเอาไว้ 18-24 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็มาอ่านผลใน biochem ในวันถัดไปได้เลย
คนก็คือจากอันนี้ย้อมสี
Hey, class is over.
นี่ทุกคนหลังเลิกเรียนก็จะมาซื้อน้ำร้านนี้เลย นี่ทุกคนพอมาถึงแล้ว ทุกคนก็จะไปรออยู่ตรงนู้นเราก็จะเดินกลับบ้านกัน